งามตา พากันยืนรออยากเข้าคอกนะคะ อยู่ข้างนอกหญ้ายังไม่ยาวเนาะ มารอบนี้เราไปนาไม่นาน หญ้ายังไม่ยาวนะคะ เขาก็เลยพากันรอเข้าคอก เพราะเราปิดคอกไว้ เอาหญ้าขึ้นรางนะคะ เราเอาหญ้าขึ้นรางเสร็จก่อน เราถึงจะให้เขาเข้าคอก มากินหญ้าในคอกนะคะ แต่ตอนนี้ให้อยู่ข้างนอกก่อน <laughs> วุ่นวายกันใหญ่เลย อยากเข้าคอกนะคะ ดู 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 แม่ทรัพย์ พาลูกพาหลานไปแทะเล็มหญ้าลูก ไปเดินแทะเล็มหญ้าก่อน พ่อทำเสร็จแล้วจะให้เข้ามากิน ดูก้านกล้วย ก้านกล้วย ทุกตัวอยากเข้าคอกมากินหญ้าในคอก เพราะข้างนอกเราไปไม่นานนะคะ ไปอาทิตย์กว่านิดๆ เนาะ แล้วหญ้ายังไม่ยาวนะคะ หญ้าที่นี่ยังไม่ยาว เดินก็ไม่ค่อยได้กิน ดู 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 แม่พูนทรัพย์ดู แม่พูนทรัพย์เบิดหน้าตาอยากเข้าคอก ดู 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 <laughs> พาลูกพาหลานไปแทะเล็มหญ้าสิลูก ตกกระจาย ตกกระจายก้านกล้วย <laughs> เขาอยากเข้ามากินในคอกนะคะ เขาอยากเข้ามากินในคอก เราเอาหญ้าขึ้นในรางให้แล้วทุกตัวนะคะ ตัดหญ้ามาขึ้นรางทุกตัว แต่ต้องเอาขึ้นให้เสร็จก่อนถึงทยอยเอาเข้ามา เขาถึงไม่กวนนะ <laughs> รัดไว้ก่อนนะ นี่คือหญ้าในคอกนะคะ เราเอาหญ้าเข้าให้ในคอก มาดู มาดูความวุ่นวายนะคะ ทุกตัวจะวิ่งเข้าคอกนะคะ มาแล้ว มาแล้ว ทุกตัวประจำที่ใครที่มันเลย ไป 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 ที่ใครที่มันลูก ที่ใครที่มัน ไปยืนที่ใครที่มันนะลูก รัก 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 ของใครของมันนะ เข้าใจไหมลูก ของใครของมัน วิ่งเลย แม่หมอนวิ่งเลย <laughs> ต้องอยู่ของใครของมันนะคะ กินของใครของมันไม่แย่งกันนะ เข้าประจำที่ใครมันนะคะ นับตังก็เข้าที่กับลูก แม่หมอนก็เข้าที่กับชบาแก้ว เป็นที่ของใครของมันนะคะ เขาจะรู้ที่ของเขานะ เขาจะรู้ว่าเขากินอยู่ตรงไหน ที่ไหนเป็นของเขา ก้านกล้วยก็อยู่กับแม่พูนทรัพย์นะคะ จะอยู่ของใครของมัน ใบตอง ใบตองก็อยู่กับแม่กล้วยหอมนะคะ นี่เจ้าแก้วเก้าอยู่คนเดียว โตแล้วนะคะ เป็นหนุ่มแล้ว แก้วก้าวเป็นหนุ่มแล้วอยู่คนเดียว กล้วยหอมอยู่กับใบตอง ชีวิตของเด็กๆ มาอยู่บ้านใหม่หญ้ายังไม่ยาว ต้องได้ตัดให้กินนะคะ ต้องได้ตัดให้กิน เอาน้ำว้ากับแม่งามใจยังไม่มา มาแล้วมาแล้วมาทีหลังเขา น้ำว้าก็รู้ที่ของตัวเองนะคะ นี่คือที่ของน้ำว้า อันนี้คือที่ของแม่งามใจ เขาจะรู้ที่ของเขานะคะ เขาจะมากิน เขาจะมายืนอยู่ของใครของมัน บ้าจ๋า อย่าทำหกสิลูก ได้กินหญ้าในคอกนะคะ ถ่ายทำวิถีชีวิตของเด็กๆ ที่บ้านใหม่ให้ดูนะคะ